สวัสดีครับคุณผู้ชม ก็นานๆได้เจอกันนะครับสำหรับช่องนี้ ก็วันนี้นะครับก็จะมี วิธี ทดลองนะครับทดลองชำ กิ่งมะนาวแบบง่ายๆนะครับ แต่นี้ให้ชมบรรยากาศก่อนเนาะ มะนาวเรามีติดบ้านอยู่ในบ้านในสวนแล้วนะครับ นี่อันดับแรกเราก็เลือกกิ่งนะครับเอา เอากิ่งยอดเลยก็ได้นะครับที่ ง่ายๆนะครับเอาง่ายๆไปก่อน นี่นะครับ ตัดมาเลย เอาง่ายๆนะครับ ทดลองนะครับทดลอง เห็นเขาว่าทำได้ง่ายนะครับได้ผลดี เราจะทดลองนะครับ นี่ครับได้แล้ว ทีนี้เราก็ เตรียม กิ่งนะครับ เตรียมกิ่งด้วยการ ตัดใบเนาะ ตัดใบออกสักหน่อยเพื่อ ลดการคายน้ำนะครับ อันนี้เครื่องไม้เครื่องมือเรา ไม่พร้อมเราก็ทำแบบง่ายๆนะครับ ลองทำแบบง่ายๆก็ดูจากช่องอื่นมานะครับ เห็นเขาแนะนำมาว่า อย่างนี้ก็ได้นะครับ เราจะทดลองแค่ ไม่กี่อันนะครับ ตัดใบหรือว่า ลิออกให้เหลือน้อยๆนะครับ แต่เราจะไม่เอาออกหมดเพื่อให้เขา ได้เจริญเติบโตบ้างนะครับ อันดับที่สองนะครับหลังจากเตรียมกิ่งแล้ว เราก็เตรียม ที่ชำนะครับ ที่ชำก็จะเป็น ขุยมะพร้าวนะครับแช่น้ำเตรียมไว้แล้วนะครับแช่ไว้ให้เขาอิ่มน้ำแล้วนะครับ นี่คือขั้นที่สองอุปกรณ์ที่สองนะครับ และขั้นตอนต่อไป เนี่ย นี่นะครับ เป็น น้ำยาเร่งรากนะเราก็เอาทำง่ายๆเอายี่ห้อไหนก็ได้นะครับที่เรากินเหลือแล้วทิ้งๆอยู่ ก้นขวดนะครับ เราก็มา ชุบชุบจุ่มจุ่ม <laughs> ง่ายๆนะครับ ชุบชุบจุ่มจุ่มง่ายๆ เป็นน้ำยา เร่งรากนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังนี่แหละ เป็นน้ำยาเร่งรากที่ดีเขาว่างั้นนะ อันนี้ไม่ได้ผสม กะปิหรือว่าชูรสหรืออะไรนะครับ สูตร แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะ ตามสะดวกตามสบายทุกอย่างทดลองดูได้นะครับ อ่านี่ก็รอให้เขาคล้ายๆว่าเขาแห้งนิดนึงหรือว่า ใช้เลยก็ได้ เราทำง่ายๆ เราไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องพิธีการ เพราะเราทดลองนะครับ เรากำลังทดลอง เราก็นี่ฮะเอาปักไว้ในนี้เลยนะครับ ปักไว้แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็จะปิดฝาเท่านั้นเองนะครับ นี่เรามีแก้วน้ำหรือแก้วเครื่องดื่มอะไรที่ซื้อมา กินเสร็จแล้วเราก็นำมาใช้ประโยชน์ เป็น อุปกรณ์ควบแน่นอย่างดีนะครับ ทีนี้ถ้าตรงฝาตรงจุกเขาเนี่ยถ้าเขาเปิด ถ้าไม่มีไม่อยู่นะครับ เราก็หาพลาสติกหรือหาอะไรมาอุดมาปิดไว้เพื่อไม่ให้อากาศเข้านะครับ แค่นี้เองเสร็จสิ้นแล้วนะครับ นะ นี่คือการทดลองของเรานะครับ แล้วทีนี้เราก็มาดู ผลงานนะครับ แวบหนึ่งเดือนผ่านไป <laughs> ใช่ไหมหนึ่งเดือนหรือสองเดือนก็แล้วแต่นะครับ เอ่อ ที่ทำไว้แล้วก่อนหน้านี้เดี๋ยวจะเอามาให้คุณผู้ชมดูนะครับ อันนี้ ทำไว้นี่ <laughs> ทิ้งทิ้งไว้ตามโคนต้น <laughs> เอ่อทำง่ายๆนะครับ อันนี้ เป็นรางน้ำแมวนะครับ <laughs> ลูกน้องหลายตัว นี่นะครับที่ทำไว้แล้วจนลืม <laughs> เรียกว่าทำไว้จนลืม ทำไว้จนลืม ก็ประมาณสองเดือนหรือสามเดือนนี่แหละนะครับ จริงๆแล้วเขาว่าเดือนเดียวก็ได้รากแล้วนะครับ ก็มามองดูที่ตูดที่ก้นเขานะครับ ก็รู้สึกว่ามีรากนะครับ มีรากเดินอยู่ เดี๋ยวเราจะเอาออกให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับ ว่าผลงานเป็นยังไงนี่นะครับ อันนี้ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อันนี้เพิ่ง ทำเป็น ตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ทีนี้การใช้ขุยมะพร้าวเนี่ยมันจะ รักษาความชื้นไว้ดีแล้วก็ รากเดินได้ง่ายนะครับ แล้วก็เนี่ยเอา <laughs> อันนี้ฝาจุกหายก็เลยเอาพลาสติกยัดไว้ มันก็จะควบแน่นได้ดีนะครับ ไม่ให้อากาศเข้านะครับ ทีนี้เราก็จะไปหาน้ำ เราจะล้างรากให้คุณผู้ชมดูนะครับ ดึงออก <laughs> เราเราทำง่ายๆจะดึงเดี๋ยวขาดเนาะ ขออนุญาตเคาะ ง่ายเกินไปก็จะไม่ได้ผลมันจะเสียของเนาะ อ่าเดี๋ยว จึ๊บ เอ่อเอาแน่นพอสมควรแสดงว่ารากเขาออกดีเขายึด ดึงออกมา <laughs> นี่นะครับโอ้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มีรากโอ้รากรากเริ่มแก่แล้วด้วยทิ้งไว้นาน สามสี่เส้นนะครับ อ๋อขาด <laughs> ขาดไปหนึ่ง เดี๋ยวล้างให้คุณผู้ชมดู นี่นะครับรากจริงๆนะครับนี่ เห็นไหมครับ เอ้ยได้ผลได้ผลดึงอีกอีกต้นหนึ่งดู อ่า เดี๋ยวขาด <laughs> เสี่ยงขาดโอ้อันนี้ก็ก็เยอะก็เยอะครับเดี๋ยวล้างให้ดูเนาะ นี่เห็นไหมครับ นี่โอ้ราก รากเยอะรากเยอะใช้ได้ โอเคครับสรุปว่าได้ผลดีนะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับการชำ กิ่งมะนาวง่ายๆนะครับใช้วิธีง่ายๆแล้วก็ได้ผลจากนี้เราก็นำไป ลองปลูกดูยังไงก็ เดี๋ยวถ้าลองปลูกแล้วได้ผลยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ